สวัสดีพี่น้องจ๋า มื้อนี้สาวกิฟกับสาวนาลาวนั่นมาในรูปแบบสิกินของดิบ
เออกินของดิบมื้อนี้พี่น้อง
บ่ได้มาจุเด้ สาวนาลาวได้เนื้อมาเครื่องโลพี่น้องจ๋า บ่ได้มาจุ อันสาวนาลาวสิมาก้อยส่ม กินกับสาวกิฟ ซอยเคียงในมันก่อนพี่น้อง สิมาก้อยเด้พี่น้องจ๋า ก้อย ก้อยส่มๆจักหน่อย ก้อยแบบฟักมุนๆหั่นนะพี่น้องแต่ว่าเครื่องในเฮานี่เฮาบ่เฮ็ดเฮ็ดมุนดอก แต่ว่าก็สิซอยหั่นละ อันตับก็ได้ส่ำนี้ละเครื่องโล มันบ่ได้ให้หลาย อืม แนวของแซ่บมันก็ อยู่นำตับนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อผู้ใดอยากไพ่ของเขามาโลดกับสาวกิบกับสาวนาลาว
โอ้ย เหี่ยเบิดล่ะ
อันนี้เขาเอิ้นอัน คะน้านะ คะน้าใหญ่ อย่าไปซอยใหญ่เด้อพี่น้องเด้อคะน้านี่
ยำบ่แหลก
มันสิยำบ่แหลก ซอยน้อยๆส่ำสาวนาลาวเฮ็ดนี่พอดี อืม กรุบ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  เน้นคนมีแขวหั่นล่ะพี่น้องจ๋า เน้นคนมีแขว เอา ใส่กะมังของเฮาไว้ เฮ็ดกินง่ายๆพี่น้องผู้ใดบ่กินดิบกะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อนี่เฮาสิซอยก่อนเฮาจังสิสับ ซอยเนื้อแล้วนี่นี่ซอยซอยซ้ำนี่ก็พอพี่น้อง ฟักฟักรอบเดียวบัดนี้ ฟักกะบ่ได้เน้นแหลกมากดอก อันนี้ซอยนี่สิเสียไว้ถ้าฟักเด้อพี่น้องเด้อซอยแล้วพี่น้องจ๋าสาวนาลาวซอยแล้ว
เอาซอแหละฟากฟากบัดนี้โอ้ยมีฟักเพิ่นมันมีแต่เข่าเนาะสู
ฟักเด้อบัดเด้อ อืม ซัปปะตา <laughs>
ปะตาฟักเอาฟักโปกโปกโปก
สาวนาลาวมีซัปปะตาสำหรับฟักนะพี่น้อง
โอ้
เฮาสิฟักฟักจักหน่อย ผู้ใดมักแหลกก็จัดแหลก แต่ว่าสาวนาลาวกะสิเอาซ้ำพอดีล่ะพี่น้องจ๋า บ่เอาแหลกมากงานนี่ มีแขวอยู่ ว่าแต่เดะฟักจักหน่อยหั้นนะพี่น้อง
อืม
ฟักแล้วเดี๋ยวจักมาลาบกันพี่น้องจ๋า ละเอียดแล้วละเอียดซ้ำนี่พ่อพี่น้องจ๋าเขาบ่ต้องการเอ่อมากมาย
เอามา
เอา
เออ
ใส่ อืม
เอ้ยแบบ
เอามามาตั้งพี่เดี๋ยวเขาสิก้อยเด้อพี่น้องจ๋า สปาต้าจ้ะสปาต้าสาวหนาลาวเฮ้ย
เออ <laughs>
เอาก้อยของเฮา ผงชูรส เฮ็ดง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
อัน
ข้าวคั่ว
ก้อยนี่มันก็ขาด บักพริกผงกับข้าวคั่วนี่มันก็บ่ได้เด้อพี่น้องต้องใส่
เออ เพิ่มความหอม
อืมเพิ่มความหอม
พริก
พริกเอาบักนาวมาบีบใส่เพื่อความส้ม บักพริกอย่าฟ้าวใส่หลายพี่น้องจ๋า
นี่บ่เอ้าบีบ
<coughs> นี่น้ำปลานะจ๊ะน้ำปลา มะนาว
ส้มญ้อนบ่บุมึงน้ำเด้อล่ะ <laughs>
เออ บักนาวอัน อันหน่วยใหญ่ๆหั้นนะพี่น้อง
อืม
บ่บ่เอาส้มแห้งก็ได้ดอกเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวจังบีบอีก
เอา
อืม อยู่ไสเราสาวกิบอัน ผักนางอังหญ้าเฮาก็ได้
เอาคนน่ะซะก่อนแหน่
หึ
อยู่พี่
โอ้ยมันคนยากพี่น้องจ๋า อันขออนุญาตอัน
เอาใส่มือหยุม
สูบมือก่อนเด้อ เดี๋ยวค่อยค่อยอัน เอา นี่ สาวนาลาวเตรียมถุงมือมาอยู่คิดว่ามันสิอัน ยากนะพี่น้อง <laughs> คิดว่ามันสิคนยาก ก้อยจังซี่นั่นมันอย่าคนยากหรอกพี่น้อง
โอ๊ย เหี่ยทิ้ง
เฮ็ดเหียเฮ็ดห้วยบ่ติ
เออ
อืม ข้าวเอือดข้าวเกลือจักหน่อยหั่นตัว มื้อนี้มีฟีลอยากกินแบบนี้ ชิมซะก่อน บ่ทันนัวจังเพิ่มน้ำปลาเด้อพี่น้อง
ส้มแล้วไป
อันแกะเกลือให้ข้อยแหน่สาวกิบจักหน่อยแหน่ เดี๋ยวเดี๋ยวสาวนาลาวเพิ่มส้มอีกก่อน
ใส่หลายบ่เกลือนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวข้อยสิหยิบเอาเอง
เอาบ่
อืม ใส่บักนาวอีกก่อน
<laughs>
เอาเบิดหน่วยหนึ่งพอดี เกลือพี่น้องจ๋า
เอ้า
ตัวบ้านนี้ อีสานบ้านนอกพี่น้องพ่อแม่พากิน มาเด้อมาเด้อ พายกองเขามา กินกับสาวนาเล่ากับสาวกีบซิมอีก
อิหยังอีกบัด
น้ำปลาอีกนิดนึง
ใส่จั่งใดก็บ่นัว
อืมใส่จังได้กับบ่คัก พริกผงอ่าเล็กน้อย เอาผักมาใส่สาวกิมเฮาบานนี่
อ้าว
อืมสิได้เวลากินเราหิวโหย อันนี้ผักของเฮานี่ก็เครื่องลาบแล้วพี่น้องนี่ใบมะกรูดเด้อนี่เด้อ
เออ
ใบมะกรูดหอมแดง หอมเปรย์ เขาหอมใบเลื่อยหั่นละหอมเปรย์นั่น อืม
หอมใบบนนำแหน่
หอมเปรย์หอมใบมะ
เออ
ตัว เครื่อง มีซ้ำนี่ นี่ละก้อย นี่เขาเอิ้นก้อยเด้อพี่น้องเด้อก้อยเนื้อจ้าก้อยเนื้อ บ่กินขมบ่ใส่ผู้ใดมักขมนั่นเอาบีใส่อีก บีเพิ่นก็เอามาให้อยู่ดอกกินใส่อยู่บ่สาวกิบ
บ่ ข้อยบ่มักกินขม
บ่กินขมเออข้อยก็บ่มักขมคือกัน เอาซิมอีกก่อน อืม
แซ่บหรอ
ปังละปังละปังละ
เอา
อ่ะโอเคมาหาเอากล้องเขามาบ้านนี่เอาเอาพี่น้องจ๋ามาเด้อมากินกับสาวกิบสาวนาเล่าว
เออ
คุ้มวัดพี่น้องคุ้มวัด
งามแฮงงามแฮง
ก้อยก้อยก้อย
เออ
ก้อยขมอันโอชะบ่ได้กินโดนพี่น้องจ๋า
ของเขา
มามามาเอาสาวกิบเจ้าก็กิน
มามา เฮ้
ผักกะหลายอย่างหลายแนวอยู่พี่น้องผักกะได้
ย เอาลองก่อนลองก่อนลองก่อน
คุยยังไง
อืมจับแบบนี้เออ
แซ่บบ่อืม
แนวมักแนวมัก
อืมแซ่บหิวข้าวพี่น้องอืม
กับบักเขือกับบักเขือ
อืมเอาแข้ง
โอ้ยบักแข็งบ่บ่บ่สันทัด
เอาแข้งอ่อนอ่อนอ่อนนี่นี่
อืม
อืมโอ้ยแซ่บครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
มาเลยมาเลยอร่อยมากอืม
ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินเด้อ
เออของแซ่บ
สาวนาเล่าก็สาวกิบหั่นกินกินจูแนว
เฮ้ยจะมีอย่างหนึ่งสาวกินมากินเด้อ
เอียน
เอออย่าง
ข่อยก็บ่กินอืม
เขาหรือว่ามันแซ่บแต่ว่าสาวกิบทำใจกินบ่ได้อีหลีว่ะเอียนเนี่ย
อืม
อืม
แซ่บครับ
อืม
สุดยอด
อืม
อืม
เออ
คุยเด้อพี่น้อง
เข้าไปเข้าไป
คุยใหญ่ๆ
อืม
ใบบักกอก
อืมใบบักกอกก็แบบแบบ
อืมส้มๆใส่แกงเห็ดก็แซ่บ
อืม
บ่มีผักติ้วเอาใบบักกอกเลย
อืม
อืมเข้ากันเด้หอมใบเลื่อย
อืม อืมผักหลายๆแนวคุยเข้าไปอร่อยอืมอ่ะ
เออ ผู้หญิงกินดิบ
<laughs>
ผู้หญิงกินดิบก็สิเป็นหยังผู้ชายยังกิน
เอาไว้จะยอมเลยเนาะพ่อแม่พักเนี่ยอย่างไรไงมากกับแนวนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
ไปงานงานอยู่นี่เด้
<laughs> อืม
แบบ บักพริกเอาไหม
ไป บ่ได้ดอกสาวจิบ
พูดอะบักพริกพี่น้องจ๋า
พริกเป็นตะกัดอยู่แต่ว่าสาวจิบบ่ไหว
มันสิบ่ไอบ่ฮึเอาเครื่องนึงเนาะเอานั่นหน่อยนึง
เออเอา เอา
เอาจักหน่อยก่อน อืม จังแท้เนาะ
อีกทางให้ทางให้
อืม
บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว
อืม จังแท้พี่น้อง
อืม
สุดยอดเลย แต่ว่าก็สิเอาอีกอยู่
เอาโลด
เอาบ่ได้กินเบิดหน่วยดอกพี่น้องบ่กล้า
ได้เกลือ
เอาครึ่งนึงนี่ล่ะ
อืมครับ
จิกน้อยๆจิกน้อยๆ จิกน้อยๆ
อืม
อืม
อืมครับ
คุณดัง
เออ พี่น้องคำใหญ่ๆ
คนไข้เศร้าไม่อยากกินแต่อันนั้นอันนี้ ผักกระถินอ่อนหน่วยแก่ก็มีอยู่เด้อ หน่วยแก่
ตอนแกอยู่หลังบ้านสาวจิบกำลังพอดีกินก็ตำบักหุ่ง
บอก
อืม
แก่คักแล้วบ่
ไปมันสิอันนั้นปะเนี่ย
มากินกับข้าวปุ้น เก็บมาแก่ไว้ไหม
อ่ะ
อืม เก็บมาแก่ไว้เด้อ
อืม เห็นมือแล้วผักกระถินแก่แล้วตัวนี้ว่ะ
อืม ไม่ได้ เก็บมาแก่เอาในมันไว้เอา ให้กว่ามันสิแห้งนะ
มันแก่ไปมันก็บ่แซ่บเลย
อืม อืมเผ็ดคักพี่น้องจ้า
แก่อะไรก็บ่แซ่บ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด กินซ้ำนี่ข่อยก็เผ็ด เท่าแล้ว
อ่ะ
มันเผ็ดบ่เก่ง
อืม
เท่าแล้ว หมดมาจะใส่ ห้าที
อืม
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้ถึงลอยกระทงอีกเหรอ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นะคะนั่งลงพอแบบไปประกวดแล้ว
อืม ที่บ้านโทรมาเราน่ะเล่าหานั่งลงพามา เด็กน้อยน่ะมันหลายโพดพี่น้อง เขาบ่เป็นเขาบ่มักเป็น สิไปหาไผแล้ว ถามไผก็บ่หือบ่อือบ่ปากบ่หยัง
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อ
สุดยอดเลยพี่น้อง
มากินกับสาวหน่าเล่า
เอ้ย มันจะเก็บไว้กินหมูได้พี่น้องแล้วป่ะ
มันสิโดนโพดพี่น้อง
เอ้ย
เดี๋ยวสาวจิ๊บกับสาวหน่าเล่าสินั่งกินอีกจักข้าว เดี๋ยวเอาไว้กับพ่อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
คลิปนี้ก็ไปก่อนจ้า